จิตใต้สำนึกทำงานอย่างไร เมื่อคุณวิตกกังวล เมื่อคุณรู้สึกหวั่นไหวกังวลหรือไม่มั่นคง จิตใต้สำนึกจะทำงานอัตโนมัติเพื่อปกป้องคุณ และช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์นั้น โดยผ่านกลไกต่อไปนี้ หนึ่ง กระตุ้น โหมดเอาตัวรอด เมื่อคุณรู้สึกกังวล จิตใต้สำนึกจะเปิดโหมด Fight Flight หรือ Freeze สู้ หนี หยุดนิ่ง จิตใต้สำนึกจะประเมินว่าควรเผชิญหน้าปรับตัวหรือหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้น ถ้าคุณเคยเผชิญปัญหาคล้ายกันมาก่อน จิตใต้สำนึกจะดึงความทรงจำเดิมมาช่วยให้คุณตัดสินใจ สอง ส่งสัญญาณผ่านร่างกาย ความกังวลมักมาพร้อมกับหัวใจเต้นเร็ว มือเย็น หรือรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง จิตใต้สำนึกกำลังบอกคุณว่า ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อคืนความสมดุล สาม ขยายหรือบิดเบือนความคิด จิตใต้สำนึกอาจทำให้คุณคิดวนซ้ำกับความกังวล หรืออาจทำให้คุณขยายความกลัวให้ใหญ่ขึ้น แม้ว่าในความจริงมันอาจไม่ร้ายแรงขนาดนั้น สี่ ค้นหาทางออกโดยอัตโนมัติ จิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลา แม้คุณจะไม่ได้คิดเรื่องปัญหานั้นตรงๆ คุณอาจหลับไปแล้วตื่นมาพร้อมกับไอเดียใหม่ เพราะสมองยังคงหาทางออกให้คุณ พลังที่ดีที่สุดเมื่อจิตใต้สำนึกเผชิญความกังวลคืออะไร หนึ่ง การปรับโฟกัส แทนที่จะจมอยู่กับความกังวล ถามตัวเองว่า ฉันควบคุมอะไรได้บ้าง เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันกำลังเรียนรู้ สอง การหายใจเชิงลึกและการผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ สี่ วินาที กลั้นไว้ สี่ วินาที แล้วปล่อยออก หก วินาที วิธีนี้ช่วยให้จิตใต้สำนึก เปลี่ยนจากโหมดตื่นตระหนกเป็นโหมดสงบ สาม ใช้พลังของคำพูดภายใน แทนที่จะพูดว่าฉันแย่แล้ว ให้ลองพูดว่าฉันรับมือกับสิ่งนี้ได้ คำพูดที่คุณบอกตัวเอง จะส่งผลโดยตรงกับการตอบสนองของจิตใต้สำนึก สี่ การกระทำเล็กๆที่ทำให้รู้สึกควบคุมได้ บางครั้งจิตใต้สำนึกกังวลเพราะรู้สึกไร้การควบคุม ลองเริ่มทำสิ่งเล็กๆ เช่นจัดโต๊ะทำ to do list หรือออกกำลังกาย เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา ห้า ฝึกสมองให้เชื่อในทางออกมากกว่าปัญหา เมื่อจิตใต้สำนึกตื่นตระหนก อย่าถามว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ให้ถามว่าฉันจะจัดการกับมันได้อย่างไร เมื่อคุณหวั่นไหวหรือกังวล จิตใต้สำนึกจะปกป้องคุณ โดยทำให้คุณตื่นตัว และเตรียมรับมือกับสถานการณ์ แต่พลังที่ดีที่สุดคือการควบคุมโฟกัส ฝึกการหายใจ พูดกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ และลงมือทำสิ่งเล็กๆ เพื่อดึงตัวเองกลับคืนสู่ความสมดุล และเมื่อนั้นจิตใต้สำนึกจะผลักดันคุณไปข้างหน้าในหลายรูปแบบ หนึ่ง สร้างแรงผลักดันทางอารมณ์ เมื่อคุณรู้สึกกระตือรือร้นตื่นเต้นหรือมุ่งมั่น นั่นคือจิตใต้สำนึกกำลังบอกคุณว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ แม้แต่ความกลัวหรือความกังวลก็เป็นแรงผลักดัน มันเตือนให้คุณเตรียมตัวและหาทางแก้ไข สอง ปลูกฝังนิสัยและพฤติกรรม จิตใต้สำนึกเก็บข้อมูลจากสิ่งที่คุณทำซ้ำๆ ถ้าคุณฝึกคิดบวก มันจะผลักดันให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณเคยทำอะไรสำเร็จมาก่อน จิตใต้สำนึกจะทำให้คุณมั่นใจว่าคุณทำได้อีก สาม นำทางคุณสู่โอกาสใหม่ๆ เคยไหมที่คุณบังเอิญเจอแนวทางใหม่ๆที่ช่วยให้คุณก้าวหน้า นั่นคือจิตใต้สำนึกกำลังเชื่อมโยงข้อมูลที่คุณเคยรับรู้ และนำมาสร้างโอกาสให้คุณ สี่ ป้องกันและเตือนภัย ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจกับบางสิ่ง แม้ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน จิตใต้สำนึกอาจกำลังเตือนคุณเกี่ยวกับบางอย่างที่คุณเคยเจอในอดีต ห้า ผลักดันให้คุณพัฒนาและเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากออกจากคอมฟอร์ทโซน หรือพัฒนาตัวเอง นั่นคือจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกว่า คุณพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า จิตใต้สำนึกของคุณเป็นทั้งแรงผลักดัน โค้ชส่วนตัว และระบบนำทาง ที่ช่วยให้คุณเดินหน้าสู่ความสำเร็จ ฟังมันให้ดี แล้วใช้มันให้เป็น